ภายในอย่างเท่
ภายนอกยังสวย
ราคาสุดคุ้มมาพร้อมกับโปรโมชั่นฟรีดาวน์
วันนี้ยาย่าพาดูรวมรถเก๋งแบรนด์ยอดนิยมซีดานไปดูกันเลย สีเหลืองสดใสหรูกว่าใครต้องคันนี้เลยค่ะ MG5 ตัว All New 1.5 ตัว D พัทเป็นตัวสลูปนะคะ CVT เกียร์ 8 สปีด ไมล์วิ่งอยู่แค่ 20,000 เท่านั้น เป็นรถปี 2023 ราคาตัดสดอยู่ที่ 399,000 บาท ผ่อน 7,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย ชอบก็จัดเลยค่ะ รออะไรคะ เข้ามาได้เลย
มาต่อกับคันนี้เลย เครื่องแรงสวยถูกใจกับเจ้าตัวนี้ Toyota Corolla Altis 1.6 ตัว G Good ปี 2015 ราคาตัดสด 299,000 บาท คันนี้ผ่อน 6,000 ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ ใครสนใจเข้ามาได้เลย
แบรนด์หลักแบรนด์ยอดนิยม มันทนั้นง่ายมากต้องคันนี้เลย Toyota Vios 1.5 ตัว E โฉม Minor Change ปี 2018 ตัดสดอยู่ที่ 339,000 บาท ผ่อน 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ จบครบหมดทุกอย่างเลยคันนี้ จัดยังไงก็ฟรีดาวน์ค่ะ
มาพบกับน้องคันนี้เลย Mitsubishi Attrage Dynamic Shield 1.2 ตัว GLX ปี 2020 ราคาตัดสด 279,000 บาท คันนี้เริ่มต้นผ่อนเพียง 5,000 บาทเท่านั้น
ว้าว สวยมากเท่มาก ต้องคันนี้เลยค่ะ Honda Civic FC 1.8 ตัว E ปี 2018 ตัดสดอยู่ที่ 449,000 บาท ผ่อนอยู่ 8,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเลย ชอบก็มาเลยนะคะ คันนี้รออยู่
มาพบกับเจ้าตัวนี้เลย Honda City 1.5 ตัว V ปี 2016 ราคาตัดสด 319,000 บาท ราคาเริ่มต้นผ่อนเพียง 6,000 บาทตลอดอายุสัญญา คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นยางใหม่ด้วยนะคะ สุดคุ้มโดนใจแน่นอน ไปพบกับคันใหม่เลยจ้า
สายประหยัดต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Ativ 1.2 ตัว J ปี 2019 ไมล์วิ่งแค่ 80,000 ราคาตัดสดอยู่ที่ 339,000 บาท ผ่อน 6,000 บาท ตลอดอายุสัญญา ยังไม่พอค่ะ ยังมีโปรยางใหม่ล้อใหม่แถมให้จุกๆอีก อยากได้แบบนี้ทักเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
กับตัวนี้เลยค่ะ Mitsubishi Attrage โฉม Dynamic Shield 1.2 ตัว GLX ปี 2021 มาอยู่เพียง 50,000 เท่านั้น คันนี้ตัดสดไปเลย 299,000 บาทนะคะ คันนี้เริ่มต้นผ่อนเพียง 5,000 บาทตลอดอายุสัญญา คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นล้อใหม่ยางใหม่ด้วยค่ะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลย ไปดูคันใหม่กันเลยค่ะ
น้องป้ายแดงต้องคันนี้เลยค่ะ Honda City ตัว All New ซีดาน 1.0 ตัว V CVT ปี 2022 ไมล์วิ่ง 8,000 ราคาขาย ตัดสดอยู่ที่ 459,000 บาท ผ่อน 8,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยจ้า จัดไหมคะ คุ้มนะ สายประหยัดต้องคันนี้เลยจ้า Mitsu Attrage โฉม Dynamic Shield 1.2 ตัว GLX ค่ะ ปี 2020 ไมล์วิ่งอยู่ที่ 50,000 ค่ะ ราคาขายสดอยู่ที่ 199,000 บาท ผ่อนอยู่ 5,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยจ้า แถมยังได้โปรโมชั่นยางใหม่ด้วยจ้า รถสายประหยัดประหยัดน้ำมันประหยัดเงินในกระเป๋า ยกให้คันนี้เลยค่ะนิสสันอเมร่า 1.2 ตัวสปอร์ตนะคะ สีดำค่ะ ปี 2019 ไมล์วิ่งอยู่ 50,000 เท่านั้น ราคาตัดสดอยู่ที่ 259,000 บาท ผ่อน 4,000 บาทเท่านั้น ตลอดอายุสัญญาเลย แถมได้โปรโมชั่นยางใหม่ด้วยจ้า สวยประหยัดต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris 1.2 ตัว J CVT ปี 2017 ตัดสดอยู่ที่ 329,000 บาท ผ่อน 6,000 บาทตลอดอายุสัญญา และที่สำคัญคันนี้จัดหนักๆเลยค่ะ มีโปรยางใหม่ให้ด้วย ใครสนใจอยากได้ทักเข้ามาได้เลย ต้องคันนี้เลยค่ะ สวยเหมือนป้ายแดงเลยค่ะนิสสันอเมร่าตัว All New 1.0 Turbo EL ปี 2023 ไมล์วิ่ง 16,000 เท่านั้น ราคาขายอยู่ 379,000 บาท ผ่อน 7,000 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยจ้า ชอบมาจัดเลยนะคะ
มากับคันนี้เลยน้องขาว White Pearl มิตซูบิชิแอคทาโฉม minor change นะคะ 1.2 ตัว GLX นะคะ คันนี้ปี 2019 มาอยู่เพียง 80,000 นะคะ ราคาตัดสดคันนี้ 249,000 บาท คันนี้ผ่อน 4,000 ตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นยางใหม่ไปด้วยค่ะ
ใครกำลังหารถผ่อน 4,000 บาท คันนี้เลยนิสสันอเมร่าตัวโฉม minor change 1.2 ตัว VL ปี 2015 ราคาตัดสดอยู่ที่ 199,000 บาท ผ่อน 4,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลย แถมยังได้โปรยางใหม่อีกค่ะ อย่าลืมนะคะ ช้าอดหมดนะจ๊ะ รีบเลย
มากับคันนี้เลย Honda City All New Sedan 1.0 ตัว S ปี 2023 คันนี้มาอยู่เพียง 40,000 เท่านั้น ตัดสดไปเลย 419,000 บาท คันนี้เริ่มต้นผ่อนเพียง 7,000 บาท ตลอดอายุสัญญาด้วยค่ะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นล้อใหม่ยางใหม่ไปด้วยค่ะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลย
ด้านนอกหรูหราด้านในสวยมากต้องคันนี้เลยค่ะ MG ตัว All New 1.5 ตัว D พัทนะคะ CVT เป็นเกียร์ 8 สปีดค่ะ ปี 2023 ไมล์วิ่งหลักหมื่นเท่านั้นค่ะ ราคาขายอยู่ 379,000 บาทผ่อน 6,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยค่ะ และที่สำคัญยังมียางใหม่ให้ด้วยค่ะ สวยจุใจแบบนี้ ตัดสินใจวันนี้เลยไหมคะ สุดต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios โฉม Minor Change 1.5 ตัว G Good ค่ะ ปี 2010 ราคาขายอยู่ 169,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 3,000 บาทตลอดอายุสัญญา มีโปรยางใหม่ด้วยนะจ๊ะ เข้ามาจัดกันได้เลยจ้าเอ
จ้า
เป็นไงบ้างคะ รวมมิตรซีดาน ทุกแบรนด์มารวมอยู่ที่ซันออโต้
ใครอยากได้รถสวยๆนะคะ มาหาเราที่ซันออโต้ที่แรก ได้รับรถแน่นอน
คัดรถสวยประกันซ่อมพร้อมขับต้องที่ซันออโต้เลยค่ะ
ที่สำคัญเหมือนมีอู่อยู่ใกล้บ้านด้วยนะจ๊ะ